สวัสดีนะครับ คราวนี้เรามาต่อจากคราวที่แล้วที่เราค้างกันไว้ในเรื่องการทำไบโอฟลอค อันนี้เราผ่านไปครบ 5 ชั่วโมงแล้วนะครับไบโอฟลอคชุดนี้ เดี๋ยววันนี้ตามสัญญาไว้เราจะมานำไบโอฟลอคมาใส่พื้นที่ในบ่อเลี้ยงปลากันนะครับ ก่อนอื่นนะครับคนไบโอฟลอค ให้มันเข้ากันสักอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนจะนำไปใส่บ่อเลี้ยง ในบ่อขยายจุลินทรีย์ต้องใส่ออกซิเจนไว้ด้วยนะครับ อันนี้คือสภาพ ขี้ปลานะครับ ของเสียที่ปลาขับถ่าย แล้วเดี๋ยวหลังจากการใส่ไปแล้วเราจะมาดูว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคน่าจะพร้อมแล้ว ในการใช้นะครับขึ้นอยู่กับปริมาณบ่อของ ผู้เลี้ยงนะครับ อย่างผมกระมังสักแค่นี้ผมก็จะใส่ประมาณนี้ นะครับผม โอเค อย่างในอ่างนี้ ผมก็จะใส่ประมาณสัก1ขันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูการใส่ที่บ่อหลังบ้านกันนะครับ ต่อไปเป็นการใส่ที่บ่อหลังบ้านนะครับ แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปริมาณการใส่ขึ้นอยู่กับ ขนาดและพื้นที่บ่อของ ท่านที่เลี้ยงนะครับ สาดไปเลยครับให้ทั่วบ่อครับ ผมซักประมาณนี้พอแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่ง ครับนี่คือสภาพหลังจากการใส่ ตัวจุลินทรีย์นะครับเพื่อทำระบบไบโอฟลอค แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาดู กันนะครับว่าปริมาณขี้ปลาหรือน้ำที่เลี้ยงปลานี้มันจะใสขึ้น หรือที่ตะกอนมันจะน้อยลงอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ